สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถกระบะสายทำกินมาแนะนำกันค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็รูปโฉมรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยหล่อเอาเรื่องเลยค่ะ พบกับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Space Cab นะคะ ตัว 1.9 DDI ปี 2019 ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นตัว D-Max All New Blue Power นั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 DDI โฉม Minor Change นั่นเองค่ะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 14,000 กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้อยู่ที่ 575,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าเลขไมล์เพียงแค่ 14,000 ปี 2019 ปีใหม่แต่คุณลูกค้าเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าไปกว่าแสนกว่าบาทเลย ราคาออกห้างเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 700,000 บาท ซึ่งแก้วบอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยคุ้มมากๆ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย ขนของนะคะทำอาชีพด้วยด้านหลังเนี่ยใหม่มากๆสำหรับแม็กไลเนอร์แล้วก็ภายในเจ้าคันนี้แก้วบอกเลยสวยกริบเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันก่อนค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ก็มาในสีโครเมียมแบบนี้เลยก็จะเป็นโฉมตัว Minor Change ของเจ้าคันนี้ บริเวณไฟหน้าของเขามีการตัดโครเมียมนะคะ เหมือนลูกตาที่ค่อนข้างเฉี่ยวๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบ แล้วก็บริเวณโคมกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยมีการตัดโครเมียมสวยๆแบบนี้มาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนอื่นนะคะ เดี๋ยวแก้วเปิดห้องเครื่องเจ้าคันนี้ให้ดูกันก่อนเลยค่ะ สำหรับห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ดูจากฝาครอบเครื่องเลย Isuzu DDI คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 เครื่องดีเซลพละกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้าค่ะ ให้ดูคานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะ ตัวน็อตนะคะ ตัวหมุดต่างๆ แล้วก็น็อตที่ฝากระโปรง เราบอกเลยสำหรับรถทุกคันที่ร้านบอยรถบ้านถ้าคุณลูกค้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะดูเองหรือว่าพาช่างมาดูนะคะ สามารถเข้ามาบอกเซลล์บอกพนักงานที่ร้านของเราได้เลยค่ะ เรายินดีให้เปิดดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยค่ะสำหรับในกล้องนะคะ ในที่เรามารีวิวกันเนี่ยทุกคันที่เรานำมานะคะ เรารับประกันมากๆว่าห้องเครื่องของเราเนี่ยเครื่องเดิมไม่ผ่านการแปลงสภาพใด ๆ มาทั้งสิ้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็ถึงจะค่อยจองนะคะ ค่อยออกรถกับทางร้านเราบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยให้คุณลูกค้าสบายใจ แล้วก็ดูห้องเครื่องดูรถให้ได้เต็มที่เลยค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ หลังจากห้องเครื่องของเราแล้วเนี่ย ยางคันนี้นะคะก็จะเป็นยางที่ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมาให้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กเลยนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็ก 6 ก้านขนาด 18 นิ้วค่ะ ชุดนี้ก็คือลูกค้าเดิมเนี่ยเขาใส่มาแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ชื่อรุ่นตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ Highlander นั่นเองมาพร้อมกับราวบันไดด้านข้างเลยค่ะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนนะคะมีกันสาดมาให้พร้อมกับมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ไฟท้ายก็เป็นรูปทรงเฉพาะของ D-Max เลยนะคะ เป็นแนวตั้งแบบนี้เลยกันชนด้านหลังนะคะ ก็เป็นบันไดนะคะ ขึ้นไปนั่งใน Max Liner ได้ขนของอะไรแบบนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มือจับเปิดฝาท้ายก็เป็นโครเมียมค่ะ ในส่วนของ Max Liner นะคะ คันนี้ที่แก้วเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปรีวิวของเราว่าใหม่มากๆ อยากให้มาดูเลยคันนี้เนี่ยแก้วอยากพูดเลยว่า Max Liner คันนี้ 100%เต็ม เพราะว่ากริบมากๆ เหมือนเจ้าของเดิมเนี่ยซื้อมาจอดไม่ได้ขนใช้งานเลยค่ะ แล้ว Max Liner ก็เป็นของ Isuzu นะคะ มีตัวตะขอนะคะ ที่ไว้ใช้สำหรับเกี่ยวเชือกต่างๆนะคะ ขนของมาให้เรียบร้อยเลย แล้วเจ้าคันนี้คือสวยมากๆ ไม่รู้จะบอกไงดูในกล้องไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเห็นชัดอย่างที่แก้วเห็นไหมบอกเลยคันนี้ไร้ริ้วรอยในการขนของมามากๆนะคะสำหรับ Max Liner ถือว่าคุ้มมากๆเลย แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ มีชิ้นส่วนบางชิ้นที่ไม่ได้แกะพลาสติกด้วยใหม่มากเดี๋ยวแก้วพาทุกคนเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของ D-Max คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่เลขไมล์กันก่อนเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 14,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ อย่างที่โชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ของเราเลย บอกเลยว่าเลขไมล์แท้แน่นอน เจ้าคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ มาดูที่สภาพของห้องโดยสารกันบ้าง ใหม่กริบนะคะ ด้านบนของแก้วที่บังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ ด้านหลังบางส่วนก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วบริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ พวงมาลัยของเรา รวมไปถึงตัวเบาะของเราเนี่ยใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันใครสนใจคันนี้คือ อยากให้มาเห็นรถตัวจริงกันก่อน แล้วจะบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคามากๆค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะคะ สภาพดีนะคะ ไม่มีรอยชำรุดเลย ในส่วนของตัวเครื่องเสียงของเขาเนี่ยก็รองรับนะคะ ทั้ง CD นะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX USB ได้นะคะ ช่องเชื่อมต่อก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยค่ะ หาง่ายแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธให้ด้วย มีสัญลักษณ์นะคะ ให้เราเลยว่าคันนี้เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังเพลงจากบลูทูธได้เลยค่ะ ระบบแอร์ของเขานะคะ ก็เป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะ เราสามารถหมุนปรับได้นะคะ ตามการใช้งานของเราเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ manual นะคะ เหมาะมากๆสำหรับการขนของต่างๆ วิ่งงานใช้งานนะคะ แล้วก็ด้วยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Blue Power นะคะ ความแตกต่างก็คือในส่วนของเกียร์ถอยนะคะ เกียร์ R ของเขาเนี่ยจะอยู่ซ้ายสุดแล้วก็บนสุดนะคะ แตกต่างจากคันอื่นตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีเบรกมือที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนพร้อมกับช่องใส่ของมาให้เราด้วยค่ะสำหรับคันนี้ก็มาในเบาะผ้านะคะ มีลวดลายกราฟิกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าสีดำสภาพดีมากๆนะคะ เหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูมมาเลยค่ะ เบาะผ้านี่นั่งนุ่มมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวแคปของเขาที่เปิดได้นะคะ จะเป็นเบาะหนังค่ะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะ ในส่วนของด้านล่างที่วางเท้าก็มีพลาสติกนะคะรองติดรถมาให้เรียบร้อยมากๆค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็มีการตัดนะคะสีเงินมาเล็กน้อยนะคะ มือจับก็เป็นโครเมียมเนอะแล้วก็มีการบุหนังแบบนี้มาด้วยนะคะ ถือว่าสวยงาม ด้านข้างก็มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ ให้เราเรียบร้อยเลย ในตัวเจ้าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มค่า ด้านหน้านะคะ มีถุงลมนิรภัยมาให้เราครบเลย ระบบเบรก ABS นะคะ คันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าเจ้า D-Max คันนี้เนี่ยเทียบเท่าป้ายแดงเลย ในราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงไปถึง 100,000 กว่าบาทเลย ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้อีกมากมายนะคะ ในช่วงสถานการณ์นี้แล้วก็รถสวยๆ แบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ เน้นชื่อรุ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Isuzu D-Max Space Cab ตัว 1.9 DDI Minor Change นะคะ ปี 2019 เครื่อง All New Blue Power ด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 14,000 กว่ากิโลเท่านั้น กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 575,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าโฉมแบบนี้ คันแบบนี้ สีแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ร้านบอยรถบ้าน ใครสนใจคันนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ พาเพื่อนพาญาตินะคะ หรือว่าพาช่างมาดูรถคันนี้ได้ก่อนเลย เรายินดีให้บริการมากๆค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ